สวัสดีครับ ใหญ่นะครับ วันนี้นะครับก็จะมาแนะนำให้เพื่อนๆนะครับ รู้จักกับ unileverlife.com นะครับ ก็เป็นเว็บไซต์ส่วนกลางนะครับ ที่เพื่อนๆที่ลงทะเบียนเปิดโค้ดกับ Unilever Life แล้วนะครับ สามารถใช้เว็บไซต์ส่วนกลางนี้นะครับ เสมือนเว็บไซต์ส่วนตัวของเราได้เลยนะครับ ก็เริ่มต้นนะครับเพื่อนๆพิมพ์คำว่า www.unileverlife.com นะครับ ก็จะเข้ามาสู่หน้าเว็บไซต์นี้นะครับ แล้วให้เพื่อนๆนะครับ สังเกตที่ขีด 3 ขีดมุมซ้ายบนนะครับ แล้วก็คลิกเข้าไปนะครับ เพื่อนๆจะเห็นคำว่าเมนูเข้าสู่ระบบนะครับ ให้คลิกเข้าสู่ระบบนะครับ แล้วก็คลิกคำว่าลงทะเบียนนะครับสำหรับเพื่อนๆใหม่ๆนะครับ ที่เพิ่งสมัครนะครับ หรือเพิ่งลงทะเบียนเปิดโค้ดกับ Unilever Life นะครับ ก็สามารถลงทะเบียนใช้เว็บไซต์นี้ได้เลยด้วยการกรอกข้อมูลนะครับ อีเมลที่ให้ไว้นะครับ ตามที่เราลงทะเบียนกับ Unilever Life ไว้นะครับ แล้วก็มีอีเมลแล้วก็สร้างรหัสผ่านของเราเองนะครับ กรอกข้อมูลให้ครบนะครับ แล้วก็ ติ๊กยอมรับนะครับ แล้วก็ลงทะเบียนนะครับ คลิกลงทะเบียนให้เรียบร้อยนะครับ เมื่อเพื่อนๆลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ เข้าสู่ระบบนะครับ โดยกรอกอีเมลที่กรอกไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ ที่ให้ไว้กับบริษัทนะครับ แล้วก็ใส่รหัสผ่านอะไรเรียบร้อย แล้วก็คลิกเข้าสู่ระบบครับ เพื่อนๆจะสังเกตว่าสถานะสมาชิกนะครับ จะขึ้นเป็น Business Partner นะครับ คือเราลงทะเบียนแบบเรียบร้อยแล้วนะครับ การลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้ายังไม่ใช่ Business Partner แสดงว่าการลงทะเบียนยังไม่เรียบร้อยนะครับ ก็ให้ติดต่อไปที่ call center นะครับ 025542455 นะครับ หรือสอบถามผู้ที่แนะนำท่านได้นะครับ ทีนี้ในเว็บไซต์ unileverlife.com นะครับ ที่บอกว่าเป็นเว็บไซต์ส่วนกลางที่เราสามารถใช้งานได้เสมือนกับเว็บไซต์ส่วนตัวของเราเลยนะครับ ก็คือ ถ้าเพื่อนๆนะครับ อยากแนะนำแพลตฟอร์ม Unilever Life นี้นะครับ ให้กับคนที่เพื่อนๆรู้จักนะครับ แล้วก็อยากชักชวนมาใช้แพลตฟอร์มร่วมกันนะครับ ก็แค่คลิกคำว่าลงทะเบียนเพื่อทำธุรกิจกับเรานะครับ เพื่อนๆก็จะเข้ามาสู่หน้านี้นะครับ แล้วสังเกตมุมด้านล่างนะครับ จะมีคำว่า get link นะครับ ให้เพื่อนๆนะครับ กดคำว่า get link นะครับ แล้วก็ copy ครับ คัดลอกครับ แล้วนะครับก็สามารถส่งให้ทาง Line หรือทาง Messenger ได้เลยนะครับ ส่งไปให้คนที่เพื่อนๆอยากจะชวนผมส่งให้คุณนิ่มเลยแล้วกันนะครับ ก็วางนะครับ เพื่อนๆจะสังเกตว่าจะมีโค้ดของเราไปด้วยกับลิงก์เสมอนะครับทีนี้เราลองคลิกเข้าไปดูตามลิงก์นะครับ ก็จะกลับมาที่หน้าลงทะเบียนนะครับ เพื่อนๆเราสนใจก็สามารถกรอกรายละเอียดนะครับแล้วเพื่อนๆสังเกตตรงนี้ครับ รหัสผู้แนะนำนะครับ ก็จะมีโค้ดของเราติดไว้ด้วยเลยนะครับ ถ้ามีเพื่อนคนไหนนะครับสนใจนะครับ โค้ดของเขากับโค้ดของเราก็จะผูกกันตลอดชีวิตนะครับแล้วนะครับ คนไหนสนใจนะครับในชุดลงทะเบียน Welcome นะครับ ก็สามารถเลือกซื้อชุด Welcome ได้เลยนะครับ ชุด Welcome นี้นะครับ ข้อดีคือก็จะมีของแถมภายในชุดด้วย แล้วก็ไม่ต้องเสียค่าลงทะเบียน 600 บาทด้วยนะครับเราก็เพื่อนๆเราสนใจก็สามารถคลิกลงทะเบียนได้เลย